ว ยกมือขึ้นแล้วก็รำสวยๆนะครับ วันนี้ทิ้งความอกหักไว้ที่บ้าน มวนกับคอนเสิร์ต เอ บี ครับ คนไทยสัญญาใจแม่กับอายกับอายสั่งมาได้เจ้าลืมง่ายสั่งมาป่าปล่อยอายปล่อยอายให้ยืนเกินอยู่ผู้เดียว ทั้งเที่ยวแต่ก่อนเป็นอีแท้หอดยามแลงไอ้พายางต้นสะแบงเป็นดอกบัวเอ็ดหูน้องสุดจะนอน บอกแต่ว่ามันสีขิมคือหัวใจแดงใจวายคือหัวใจบากอายสีแดงเข้มกันหักจริง เจ้ามาทิ้งมาลืมได้ง่ายเป็นทนายคักแค่น้องคนเอาความผิดหวังจากเจ้า คิดถึงนี่เกือบเป็นตายคุณรู้บ่น้องเออ นั่งเดินนั่งมองจังสีห้องสายไฟ สุดท้ายก็ต้องทำใจ อวยพรชัยให้เจ้าสุขค่า ต่อจากนี้ไป บ่เสือผู้ใดยามมีน้ำตาจะอยู่เฮ็ดไร เฮ็ดนาอยู่ตามประสา ดงนา คนจน พิเศษสำหรับคนอกหักเด้อ จังสี่ละเฮามันผสมเขา ใครปรบมือขอให้รวย ใครปรบมือขอให้รวยพรุ่งนี้หวยออกขอให้ถูกหวยทุกคนนะครับ บอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยจ้า วงใหญ่นะครับปิดเทอมช่วงนี้กำลังเริ่มมีการซ้อมนะฮะตอนนี้สมาชิกกำลังเข้าบ้านซ้อมปกติ สองสาม เดือนนี้ก็จะหยุดพักไม่ได้เดินสายนะครับแต่วันนี้มาในรูปแบบคอนเสิร์ต เอ บี วงอรดีแบนด์ครับผมปกติแล้วมาวงใหญ่สถานที่แห่งนี้พี่น้องมาให้กำลังใจเต็มสนามทุกครั้งนะครับเป็นหัวหน้าวงใหญ่เด้แต่มือนี้ข่อยมาเป็นลูกน้องเขาครับ ลูกน้องก็ว่าเป็นลูกน้องไผดอกลูกน้องเมียเจ้าของเลยละ จริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายทุกคนเลยร้อยทั้งร้อยไม่ชอบเป็นผู้ตาม นะฮะ แต่มือนี้ขอย่อมเมียครับ แหมมันก็มีบ้างแหละนะฮะ สลับกันเป็นผู้นำผู้ตามช่วยกันทำมาหากิน นะครับ